เย้โหสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับริทอีกแล้วนะครับ ที่เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ ก็เจอกับริทเป็นประจำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยริทรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตอยู่ นะฮะ ก็เรียกว่าเราจะได้เจอกันอยู่ทั่วไปทั่วๆไปเลยทุกงานทุกงานนะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้เวลาอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเวทีกลาง มาฟังเพลงที่2กันนะครับ กับเพลงนี้มอบให้ทุกคนนะครับ ไม่ธรรมดาครับ เอาร้องได้หรือเปล่า
คนธรรมดา ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักครา แต่คนคนหนึ่งที่ไม่พ้นทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเจอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเบอร์ แค่อยู่ใกล้เธอก็เจอสวรรค์หัวใจ สุดแล้วที่สองขา ได้มาพบตัวจริงสักที จากนี้ คงจะดีฉันไม่แต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายวันแรกของเช้าต่อไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวให้เธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าเธอทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ เป็นแค่คุณ ที่เก็บแต่รอคอย มีแต่น้อยที่คอยเผชิญเรื่องราวแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน ในที่นั้นรู้เลยว่าคุณที่รอ สุดแล้ ที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที จากนี้ คงจะมีแต่เธอ เราขึ้นมาได้เจอเธอเป็นความสุขท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากจะรู้เธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ